สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บสูตรนี้ทำกินทำขายได้ มีความหอมอร่อยแซ่บมาก วิธีทำก็ง่าย ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ พริกจินดาเขียวและแดง เจ็ดสิบ กรัม กระเทียม หนึ่งร้อย กรัม ผักชีหั่นรวมราก สี่สิบ กรัม น้ำมะนาวคั้นสด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร น้ำปลาทิพรส หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร น้ำต้มสุก หกสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทราย เก้าสิบ กรัม ข่าอ่อน สิบ กรัม เริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมกระมังมา ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำปลาทิพรส น้ำมะนาวคั้นสด แล้วใช้ตะกร้อมือคนให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายก็พอได้แล้วครับ ทีนี้ให้เราไปปั่นพริกกระเทียมกันได้เลย ให้เราเตรียมเครื่องบดสับมา ใส่พริกจินดาเขียวและแดงลงไป ตามด้วยกระเทียม ข่าอ่อน และสุดท้ายผักชีหั่นรวมราก ใส่ลงไปทั้งหมดเลยครับ ปิดฝา ปั่นได้เลยครับ เปิดฝา เอาใบมีดออกครับ แล้วนำมาเทใส่กระมัง ขูดออกให้หมดเลยครับ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ขั้นตอนนี้ถ้าใครชอบผงชูรสก็สามารถใส่ได้นะครับ ตามชอบได้เลย ส่วนวิธีการทำนะครับ ถ้าใครมีเครื่องปั่นน้ำก็สามารถใช้เครื่องปั่นน้ำได้ จะได้ไม่ต้องแยกนะครับ ปั่นรวมทีเดียวได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากัน อื้อหือกลิ่น หอมมากๆครับตอนนี้ นี่นะครับ โอ้โห น้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าใครจะนำไปทำขายก็เพิ่มปริมาณนะครับ ห้าเท่าสิบเท่าได้เลย สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หนึ่งอาทิตย์ ทางบ้านลองไปทำตามกันดู วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ